สวัสดีครับพบกับผมนะช่องหุยทอยกุสุมาลย์ channel นะครับ นี่นะครับพี่น้อง จะทำไอ้นั่นนะทำ ตู้นวดข้าวนะพี่น้อง โครงก็ประมาณนี้นะ ตู้นวดข้าวสองร้อยลิตรนะ ก็ประมาณนี้ นี่เราถังเราก็แบ่งครึ่งแล้วนะพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ผม ปาดไว้นี่เลยนะ วัดครึ่งเราตัด นี่ส่วนที่ข้าวลงนะพี่น้อง นี่ผมยังไม่ได้ให้มันอ้านะ ทำ เอาไว้ก่อน เราจะทำพวกตะเกียงใส่ตรงนี้ ตะเกียงร่อนข้าวนะ ตรงนี้คือที่ยัดข้าวนะพี่น้อง นี่ ตรงนี้นะยังไม่ได้ตัดเลยนะ มันจะมีถาดตรงนี้ เดี๋ยวค่อยทำ ก็ขึ้นเป็นโครงไว้ก่อนนะพี่น้องนะ ก็จะประมาณนี้นะครับทำแบบนี้อันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องหุยเธอกุสุมาลย์ channel นะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆ กำลังสั่งของอยู่พี่น้อง ยังไม่มาเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ถ้าใครอยากทำตามก็ดูดูเป็นตัวอย่างเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ